กำลังมองหาเก้าอี้แคมปิ้งที่แข็งแรงทนทาน นั่งสบาย พับเก็บง่าย แถมรับน้ำหนักได้เยอะสุดๆ ใช่ไหมครับ ขอแนะนำ ALICE เก้าอี้แคมปิ้ง เก้าอี้สนามพับได้ ตัวเดียวจบครบทุกความต้องการ ไม่ว่าจะไปปิกนิก ตกปลา หรือตั้งแคมป์ รายละเอียดสินค้า รับน้ำหนักได้สูงถึง 300 กิโลกรัม แข็งแรง มั่นคง ทนทาน รองรับน้ำหนักได้ดีเยี่ยม ให้คุณนั่งได้อย่างสบายใจหายห่วง วัสดุคุณภาพพรีเมียม โครงสร้างทำจากอลูมิเนียมอัลลอยด์ แข็งแรง แต่น้ำหนักเบา พกพาสะดวก ผ้าเก้าอี้เป็น 900D Oxford ทนทานต่อการใช้งานกลางแจ้ง ไม่ขาดง่าย ใช้งานง่าย พกพาสะดวก เพียงกางออกวางบนพื้นเรียบก็พร้อมใช้งานได้ทันที ไม่ต้องติดตั้งให้ยุ่งยาก พับเก็บง่าย เคลื่อนย้ายสบาย มี 2 ขนาดให้เลือก ไซส์กลาง เมื่อกาง 65 คูณ 57 คูณ 75 เซนติเมตร ไซส์ใหญ่ เมื่อกาง 65 คูณ 57 คูณ 90 เซนติเมตร วงเล็บเลือกขนาดที่เหมาะกับการใช้งานของคุณได้เลย อเนกประสงค์ทุกกิจกรรม เหมาะสำหรับตั้งแคมป์ ปิกนิก ตกปลา หรือใช้ในสวนที่บ้านก็ได้ บริการดีๆ จาก ALICE Mall จัดส่งเร็วสุดๆ จัดส่งภายใน 24 ชั่วโมงจากกรุงเทพ มั่นใจของแท้ 100% สินค้าคุณภาพ บริการหลังการขาย ทีมงานพร้อมดูแล 24 ชั่วโมง หากสินค้ามีปัญหา ยินดีเปลี่ยนหรือคืนเงิน วงเล็บโปรดถ่ายรูปสินค้าและใบประหน้าพัสดุเป็นหลักฐาน อย่ารอช้า เพิ่มความสะดวกสบาย และความสุขให้ทุกกิจกรรมกลางแจ้งของคุณ สั่งซื้อ ALICE เก้าอี้แคมปิ้งวันนี้ แข็งแรงทนทาน พกพาง่าย คุ้มค่าเกินราคา
สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ QR Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ